สี่ลัคนาเสี่ยงปัญหารักซ้อน รักสามเส้า ใครจะแจ็คพอตบ้าง มาดูกันค่ะ ลัคนาคือตำแหน่งดวงดาวตอนคุณเกิด ที่คำนวณจากวันเดือนปีและเวลาเกิด เช็คลัคนาของคุณได้ฟรี กดลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ความรักสามเส้าไม่ใช่เรื่องง่าย จะเลือกใครก็เจ็บทั้งนั้น เลือกผิดก็เสียใจ ไม่เลือกเลยก็เจ็บเหมือนกัน ลัคนากันย์ คนรักกำลังแอบซ่อนใครไว้อีกคน กว่าจะรู้อีกทีก็สายเสียแล้ว ลัคนาตุล ระวังความหึงหวงจากงานสังคมงานเลี้ยง อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ลัคนามังกร ความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือคนในที่ทำงาน อาจทำให้คนรักเข้าใจผิดได้ ต้องรักษาขอบเขตให้ชัดเจนนะคะ ลัคนามีน เจอปัญหารักสามเส้า มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ ซึ่งตัวเองคุณต้องคิดให้ดีว่าเป็นความรักหรือความหลง ฟังหัวใจตัวเองก่อน ใครที่อยู่ข้างคุณเสมอ ใครทำให้คุณเป็นตัวเองได้ดีที่สุด